สำหรับแบบว่า เราใช้งานปลายสายแล้วเราไม่อยากจะเดินมาปิดที่ก๊อกนะครับ แล้วก็ ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำที่เปิดปิดปลายสายยางนะครับสำหรับใครที่อยากจะล้างรถแล้วก็ขี้เกียจเดินไปปิดที่ก๊อกนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ก๊อกนะครับ เปิดปิดได้ที่ปลายสายได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ได้เตรียมนะครับก๊อกเก่าหรือว่า ก๊อกน้ำที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ อันเก่าหรือหรือที่เราถอดออกหรือเปลี่ยนอันใหม่ไปนะครับ เราก็สามารถเอามาทำได้นะครับ แล้วผมก็หาสำลีนะครับ มาพันที่ข้อต่อนะครับ รอยต่อจากท่อสายยางนะครับ เพื่อไม่ให้มันรั่วแล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ ในการ ทานะครับ แล้วก็ทำให้เนื้อกาวนะครับ มันเยอะขึ้นนะครับ โดยใช้สำลีนะครับ ก็สามารถทำให้แน่นหนา อยู่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่เลยนะ ผมเคยทำแบบว่าหลายๆอย่างนะครับ โดยใช้สำลีแล้วก็กาวร้อนนะครับ เอามาแบบเชื่อมหรือว่าต่อแบบนี้นะครับ มันก็ สามารถอยู่คงทนได้ดีกว่า เราเอากาวร้อนเปล่าๆ หรือว่าเอากาวตาช้างเปล่าๆนะครับ มาแปะนะ เราสามารถเพิ่มเนื้อเข้าไปแล้วก็ ถ้าหากว่าเราทำเสร็จแล้ว เราก็สามารถขัดแต่งได้นะครับ ผมก็ได้ใช้เครื่องเจียลูกหมูนะครับ ในการขัดแต่งนะ เราก็ อยากจะให้สวยงามยังไง แล้วก็ขัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราต้องการนะ ก็ตามคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครอยากจะเอาไอเดียนี้นะครับ ลองไปทำนะครับ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถเอาไปทำต่อแชร์ต่อได้เลยนะครับ สามารถเอาไปแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูนะครับ โอเคนะครับ ผมจะให้รับชมคลิปนะครับ เรื่อยๆนะ หลังจากนี้นะครับ ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเอาก๊อกตัวนี้นะครับ ไปทดลองดูนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมก็มาหาสายยางนะครับ ที่ผมได้ต่อก๊อกไว้แล้วนะ เราก็ใช้ ครีม เป็นครีมที่ใช้สำหรับมัดลวดนะครับ แล้วก็หาลวดใหญ่ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทดลองดูนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวนะ ก๊อกตัวนี้มันเสีย เดี๋ยวนะครับทุกคนครับ ผมไม่ได้เช็คเลยนะครับว่าตัวนี้มันเสียนะ แต่ว่าถ้าทำแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูอีกอันหนึ่งที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก๊อกเสีย เป็นไปได้ไงวะ เสียได้ไงเนี่ย เออช่างมัน เออผมไม่ได้เช็คดูก่อนนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ผมทำไปนะครับมันได้นะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันนึงนะครับที่ทำแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก๊อกน้ำเก่าก็เก่าจริงๆนะครับเก่าจนใช้ไม่ได้สภาพเหมือนดูใหม่นะครับแต่ว่าการใช้งานนั้นใช้ไม่ได้นะครับ แปลกมากเลยนะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูอันที่ผมทำเสร็จไว้แล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะ หากว่าใครมีก๊อกน้ำที่ไม่ได้ใช้นะครับก๊อกน้ำเก่าแล้วก็ สภาพยังใช้ได้นะ มาทำแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับแบบว่า เราใช้งานปลายสายแล้วเราไม่อยากจะเดินมาปิดที่ก๊อกนะครับแล้วก็ ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สบายเนาะ เหมาะสำหรับการล้างรถนะครับ ส่วนอันนั้นนะครับที่ผมทำไปในคลิปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมวาล์วมันทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูไอ้ตัวที่ทำงานได้นะครับ ใช้งานได้นะ ประมาณนี้นะครับ